จะพูให้หรือว่าโกรธหายโกรธก็ยอย่างอย่างที่ผมบอกะครับคำขอโทษที่จริงใจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปขอโทษเพื่อที่คาดหวังการให้อภัยมั่นใจตนเองจนมากเกินไปนะครับการแสดงออกโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนิวเมเดียมันง่ายที่จะถูกดําเนินการถูกจับกลุมนะฮะคำพูดวาจาภาษาข้อเขียนอื่นใดน,นะครับที่ไปดูมิ่นเหยียดหยามใครก็แล้วแต่นะครับก็สุดท้ายก็จะถูกดําเนินคดีตามกฎหมาย โทษหนักเบาก็เป็นดุลพินิจของศาลนะฮะมีคําพูดของคุณจีนที่พูดไว้อย่างหนึ่งนะบอกว่าถ้าจะให้ขึ้นศาลกินขี้เสียดีกว่านะสิ่ง,งนี้คงเป็นบทเรียนสําคัญนะครับของคนเหล่านี้ที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมีความเชื่อมั่นจนตัวเองจนเกินไปยึดหลักคิดของตะวันตกจนเป็นที่มาของคดีความมาก สวัสดีครับพบก,กับผมเทิดศักด์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็นสิ่งที่ผ่านมาแหละที่เกี่ยวข้องกับลูกนัดซึ่งเป็นไฮโซคับเฟอร์ลารีนะครับปรากฏว่าที่ผ่านมาเคยอยู่พักประชาธิปัตย์ไปร่วมกับม็อบ3นิ้วเคยขึ้นเวทีกับกบปปสนะครับต่อมาก็ถูกยิงหนังสติกจนตาบอด ไปดูวนะ่าในเชิงปรกากฏการณ์ว่าจุดจบของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเขายังคงดำเนินชีวิตแบบนี้ต่อไปเชินเดียวกับทุกคนครับข้อเรียกร้องสามข้อแล้วกท็ทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้ในายประยุทธ์โดนถอดถอนออกไปทราบผมเนี่ยลาออกไม่เพียงพอนะเพราะว่าลาออกเนี่ยคือมันมีนยัยยะว่าเขาอาจจะเตรียมแผนสำรองไว้แล้วหรือถ้าเขายอมลาออกด้วยตัวเองแปลว่าเขายอมด้วยตัวเองอย่างนี้ยอมไม่ได้ เราต้องเป็นคนถอดถอนๆๆเขาประชาชนต้องเป็นคนถอดถอนเขาถอดถอนโดยผู้แทนของประชาชนที่เลือกโดยระบบประชาธิปไตยนะครับถอดถอนเสร็จเราต้องมีรัฐธธรมนูญใหม่เราต้องแก้รัฐธรรนนูญเอาสวสองร้อยห้าสิบเสียงที่ประชาชนไม่ได้เลือกออกไปจริงๆไม่ต้องมีสวเลยก็ได้ด้วยซ้ำน,นะครับร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่ดีและเป็นประชาธิปไตยมีพร้อมรอให้สภา,ารับรองเอาไปใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็การฏิรูปสถาบันด้วยครับ ยังไงก็ไมต้หามามาได้ใช่ไหมถ้าเป็นผู้ต้องถ้าเป็นผู้ถึถ้าเป็นผู้่ายามางของได้ใช่ ไ้นะมึงทำเมียมึงทำเมียกูมีมสภาวะมึงจำไว้เลยจะดีมึงจำไว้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 ก็ไม่ไน่าจะเบิกเงินตอนที่โทรไปเนี่ยท่านกำลังประชุมก็เลยไม่ได้คุยกันมากไม่ชัดเจนว่าจะยกโทษให้หรือว่ากโก<ด>รธหายโกรธก็อย่างที่ผมบอกอะครับคำขอโทษที่จริงใจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปขอโทษเพื่อที่คาดหวังการให้อภัย นี่ผมให้พี่ได้เลยอ๋อหรือว่าผมไม่ได้ไม่ได้รับไม,ไม่ได้รับนเรื่องนี้ครับผม,ผมให้ใครได้ไหมเมหมอ่ยอ๋ออ่าฝากไว้ในตรงข้างหน้าได้ไหมครับหรือว่าเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้อะไรจากข้างใน,นนี้ก็หยิบจิบได้เหมือนของที่ประชาชนมอไห้ทั่วไปในเชิงปรากฏการณ์ะเราคงเห็นการเคลื่อนไหวของเขานะครับในระยะหลังมากขึ้นไปร่วมกับม็อบสามนิ้วนะครับที่อ้างเรื่องของประชาธิปไตยความทัดเทียมความเสนอพระ สิทธิเสรีภาพนะครับเรื่องอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นหลักคิดทฤษฎีของฝั่งตะวันตกที่มีชุดความคิดที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตามมานะครับที่เราได้เห็นในช่วงระหว่างนี้ก็ปรากฏว่าประเด็นแฟนสาของเขานะไปเกี่ยวข้องกับคดีปรินนะครับเป็นที่มาของการประทะวัทกรรมนะครับกับ ทางเจ้าที่ตำรวจโดยเฉพาะผู้มกับที่สรน,นนทบุรีนะครับก่อนหน้านี้เขาก็เคยร่วมกับมอบ3นิ้วโดนข้อหาดูหมิญญญญ่นเหยียดหยามมาัดมาล้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือมาตราหนสงนะครับจนเป็นที่มาของอาการเข้ามอบตัวนะครับถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับในระยะหลังอีกเมื่อประทะคารมเสร็จก็ไปขอนะครับเ,เรียกว่าเอากระเช้าดอกไม้ไปให้ผู้กกับ ภูมิกับก็ปฏิเสธก่อนหน้านั้นก็ขู่ที่จะเล่นงานภูมิกับนะครับขู่ที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับแต่ตอนนี้ตำรวจไม่รับแหละตำรวจก็แจ้งข้อเก่าหานะครับผู้บัญชาการตำรวจวนครบาลก็มีมติโดยมีการประชุมตำรวจเนี่ยสรุปว่าให้ดำเนินคดีกับเขาในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานสิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ย จุดจบของลูกนักเนี่ยนะครับซึ่งมีโอกาสจุดจบจากคดีต่างๆที่เขาถูกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ1นึที่โดนไปนะครับที่เป็นนำมอบนะครับแล้วก็โดนเรื่องอคดีดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะดูคดีอื่นที่โผล่ขึ้นมามากมายนะครับตอนนี้จุดจบของเขาจะเป็นอย่างไรที่ผ่านมาพ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วยแหละ แต่เขาก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองในฐานะคนรุ่นใหม่นะครับเคยร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนรู้จักกับปรินมาก่อนภรรยาโดนถูกข่มเหงอนะ่ซึ่งต่อมาเพิ่งมาแต่งงานกันภายหลังเนี่ยนะครับก็มีการเคลื่อนไหวนะครับเขามีความมั่นใจตัวเองจนเกินไปบทเรียนของเขาน่าสนใจนะน่าสนใจตรงที่ว่าการเคลื่อนไหวเชิงปรากฏการ์ของตัวเขาเองเนี่ยนะครับทำให้คนรุ่นใหม่หลายคนต้องพิจารณาแหละ นะครับเพราะการมั่นใจตนเองจนมากจนเกินไปนะครับจะร่ำรวยมาจากไหนจากการเล่นคลิปตรงคลิปโตสิ่งที่ตามมานะมันก็สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะคดีจะแล้วเสร็จในระหว่างนี้คงไม่มีความสุขแล้วนะครับถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะต้องไปพบพนังงานสอบสวนต้องไปถูกสั่งฟ้อง ที่อายการนะไปเจออายการนัดแล้วนัดอีกนะจากนั้นก็ถึงไปที่ศาลนะครับเพื่อมอบตัวกับศาลนะแล้วก็ไปขึ้นสู่ศาลก็ใช้เวลาอย่างน้อย2-3ปีจนถึงดีกานะครับถ้าไปเหมือนสมผัสด,ดองย้อยสารชั้นต้นสั่งจำคุกสารอุทธรสั่งจำคุกปุ๊กดีกาไม่ให้ประกันตัวคราวนี้ก็ติดคุกเลยเหมือนเอกชัยนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าเหมือนกันเหมือนกะับ สมบัติทองย้อยน่แหละสุดท้ายชั้นอุทธรณ์ศาลไม่ให้ประกันตัวก็เข้าคุกยาวนะครับจุดจบของลูกนัดถ้าเขาไม่ทําผิดเขาก็รอดแต่ถ้าทําผิดอย่างที่เห็นเนี่ยอันนี้มันคดีที่เห็นนี่คือเป็นคดีดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับซึ่งก็หมินประมาทเจ้าพนักงานอ่ะว่าง่ายดูหมิ่นก็คือหมินประมาทเจ้าพนักงานนะครับซึ่งคดีปกติก็หมิ่นประชาชนหมินเจ้าพนักงานเจ้าหนี่ของรัฐหมิ่นประมุขของรัฐก็จะมีโทษที่แตกต่างกัน นะครับแล้วก็ปัจจัยสําคัญนะครับในระหว่างนี้สิ่งที่ได้รับบทเรียนนะครับที่คนรุ่นใหม่ต้องดูมั่นใจตนเองจนมากเกินไปนะครับการแสดงออกโดยเฉพาะยุคป,ปัจจุบันนิวมีเดียมันง่ายที่จะถูกดำเนินการถูกจับกลุ่มนะฮะคำพูดวาจาภาษาข้อเขียนอื่นใดนะครับที่ไปดูหมิ่นเหยียดหยามใครก็แล้วแต่นะครับก็สุดท้ายก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย โทษหนักเบาก็เป็นดุลพินิจของศาลนะมีคําพูดของคุณจีนที่พูดไว้อย่างหนึ่งนะบอกว่าถ้าจะให้ขึ้นศาลกินขี้เสียดีกว่านะสิ่งล่านี้คงเป็นบทเรียนสําคัญนะครับของคนเหล่านี้ที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมีความเชื่อมั่น,นตัวเองจนเกินไปยึดหลักคิดของตะวันตกจนเป็นที่มาของคดีความมากมาย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์เจียมกิดวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ก,กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้นะคะเดินดินทิ่นี้พื้นดินป่าร้ เิมพราะองค์ทรงผ่านพบน้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ริบร้อนฝืนดินดานแหลง้ำไม้งามเต็มป่าไม้น้ำร้อนพาพ้นภัย 这。